พลิกมุมมอง 10 สินค้าไทยส่งออกกัมพูชา ใครกันแน่ที่พึ่งใคร พลิกมุมมอง เปิด 10 สินค้าส่งออกไทยไปกัมพูชา ที่แท้ต้องพึ่งพากันไม่น้อย น้ำมันติดท็อปต้นๆ ข่าวเด่นวันนี้ ท่ามกลางกระแสความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่กำลังเป็นที่จับตา วันนี้เราจะพาไปเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่หลายคนอาจยังไม่รู้ กับ 10 อันดับสินค้าส่งออกหลักของไทยไปกัมพูชา ที่แสดงให้เห็นว่า แม้จะมีประเด็นพิพาททางการเมือง แต่ในด้านเศรษฐกิจสองประเทศกลับมีการพึ่งพาอาศัยกันอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะสินค้าสำคัญอย่างน้ำมันสำเร็จรูปที่ติดอยู่ในอันดับต้นๆของรายการ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยตัวเลขการค้าระหว่างไทย-กัมพูชาประจำปี 2567 ที่ผ่านมา มีมูลค่ารวมสูงถึง 366,730 ล้านบาท โดยประเทศไทยเป็นฝ่ายส่งออกสินค้าไปกัมพูชาถึง 323,631 ล้านบาท และนำเข้าเพียง 43,099 ล้านบาท ซึ่งในจำนวนนี้เป็นการค้าชายแดนและผ่านแดน มูลค่ารวม 181,320 ล้านบาท และแม้ในปี 2568 สถานการณ์ชายแดนจะมีความอ่อนไหว แต่การค้าระหว่างสองประเทศในช่วง 4 เดือนแรก มกราคมถึงเมษายน ก็ยังคงมีมูลค่ารวมสูงถึง 126,283 ล้านบาท โดยไทยส่งออก 108,383 ล้านบาท และนำเข้า 17,900 ล้านบาท โดยเป็นการค้าชายแดนและผ่านแดน มูลค่า 67,071 ล้านบาท ตัวเลขเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร การพึ่งพาทางเศรษฐกิจยังคงดำเนินต่อไป